ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมกับ playlist ที่คุณผู้ฟังหลายคนช่วยกันเลือกนะคะ เราเริ่มต้นกับยิ้มทั้งน้ำตานะคะ ต่อกันที่คืนที่1แล้วก็มีคุณผู้ฟังถามว่าเพลงก่อนหน้านี้คือเพลงอะไรก่อนที่อ้อมจะเปิดเป็นได้ทุกอย่างคือเมื่อสักครู่นี้ของโยบอยทีเจคือเพลง3ชั่วโมง24นาที45วินาทีค่ะ ชื่อเพลงของเราก็จะประมาณนี้นะคะ3ชั่วโมง24นาที45วินาทีมันเป็นเวลาเฉพาะทางของเขานะคะแต่ตอนนี้ที่คุณฟังอยู่คือ 17:21 นาที3วินาทีโดยประมาณแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณสำหรับคำทักทายหรือคำพูดคุยที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะผ่านทางช่องทางไหนๆก็แล้วแต่ไม่น่าเชื่อยังคงมีคนใช้ SMS กับทาง4642145อยู่ทางเราพร้อมค่ะคุณจะส่งทางไหนก็ได้ อ่ะส่งมาอีฉันพูดคุยได้หมดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเราจะพูดกัน2เรื่องค่ะคุณผู้ฟังเรื่องที่1ค่ะ ออมสิน ชวนออมถ้าคุณผู้ฟังได้ยินแบบนี้ก็คือชวนออมเงินนั่นเองออมสินชวนคุณออมโดยการจะเลือกฝากสั้นหรือยาวก็ได้ตามใจคุณนะคะรับดอกเบี้ยสูงรับแบบเต็มๆสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฟังดีๆนะคะมันชื่อเงินฝากเผื่อเรียกค่ะแต่มีอยู่2แบบด้วยกันก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนสำหรับ9เดือนรับดอกเบี้ยสูง 1% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.17% ต่อปีในขณะที่ถ้าเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนเนี่ยรับดอกเบี้ยสูง 1.19% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.40% ต่อปีคุณสามารถฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง30เมษายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังนะคะเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะคุณผู้ฟังที่ GSB Contact Center โทรศัพท์นะคะคือ1115 1115 หรือ www.gsb.or.th นี่คือเรื่องที่1อยากจะ บอกคุณผู้ฟังส่วนอีกอันหนึ่งเขาไปเจอใน Twitter ค่ะเขาบอกว่าขอเตือนนะคะว่าเนียนจนเกือบพลาด มีพ่อเตือนพ่อมีแม่เตือนแม่นะคะของเจ้าของ Twitter นะคะขออนุญาตยกของเขามานิดหนึ่งเพราะว่า คือตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีการที่แบบมิจฉาชีพหลอกนั่นหลอกนี่คุณผู้ฟัง มันมีทั้งมาในรูปแบบ call center มีมาทั้งในรูปแบบให้กดลิงก์และหลายๆคนต้องมีรุ่นน้องคุยกับอ้อมบอกว่าพี่คนนี้เพิ่งเจอพี่เห็นจำเขาได้ไหมบุคลิกเขาแบบนี้พี่คิดว่าเขาจะโดน call center แบบหรือโดนหลอกให้กดลิงก์ไหม อ้อมบอกตอนนี้บุคลิกไม่สำคัญแล้วนะ เอาจริงๆแล้วอย่าไปบอกว่าทำไมโดนน่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อไอ้ไม่น่าเชื่อได้ เพราะอะไรคุณผู้ฟังเวลาไม่เจอกับตัวไม่รู้แล้วเราพอเราไปพูดแบบเนี้ยแทนที่เขาจะกล้าเล่าเราว่าเขาโดนอะไรและขั้นตอนมันเป็นยังไง ก็เลยไปชะงักว่าอ่ะถ้าเล่าออกมาเดี๋ยวคนจะคิดว่า แม่งเอ้ยอย่างเงี้ยนึกออกปะ เฮ้ยโดนหลอกอย่างเงี้ยมันจะรู้สึก เล่าก็ไม่ได้อายก็อีกคุณผู้ฟังเปิดโอกาสให้เขาเล่าเถอะค่ะเพราะมันเป็นประโยชน์กับเราบางคนที่เราเห็นแบบว่าบุคลิกแบบเฮ้ยปราดเปรียวน่าจะรู้แล้วทัน ทุกอย่างอ่ะดูอยู่ว่าเป็นคนที่แบบว่องไวและหัวไวกว่าใคร ก็เผลอกดไปเพราะตอนนี้มิจฉาชีพเขาเนียนมากนะคะคุณผู้ฟัง เนียนชนิดที่ว่าเจ้าตัวก็เผลอกดลิงก์ไปอะแล้วโทรศัพท์ดับหรือคอมดับไม่รู้อะ แป๊บเดียวแล้วเงินถูกจุ๊บไปเลยคุณผู้ฟังมันมีในหลายรูปแบบและล่าสุดที่อ้อมอ่านให้ฟังอะเขาบอกว่า ตอนนี้สามารถส่ง SMS นะคะมาในกล่องข้อความเดียวกันกับของธนาคารจริงๆได้แล้วนะเมื่อก่อนน่ะสมมุติเราใช้ธนาคารหนึ่ง SMS ของ มิจฉาเนี่ยเขาก็จะมาทาง อีกกล่องข้อความหนึ่งอันใหม่ขึ้นมาเราก็อาจจะรู้ได้ว่ามันคนละอันสินะหล่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ล่าสุดของคนที่โดนเนี่ยเขาบอกว่ามันมาในกล่องข้อความธนาคารจริงแล้วนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะเกิดเหตุอะไรได้บ้าง เรามีโอกาสเข้าใจผิดว่าธนาคารส่งมาจริงเพราะอะไรพอย้อนขึ้นไปมองพอเป็นกล่องจริงปุ๊บ ข้อความเดิมเราเคยได้รับจากธนาคารจริงๆไงเพราะฉะนั้นอันนี้คือความน่าหวือหวาหือหาเพราะเขาบอกว่าจะส่งลิงก์มาให้เรากดแต่โชคดีว่าคุณคนเนี้ย เขาเห็นว่ามันมีการสะกดคำที่ผิด เทียบกับที่ถูกคืออะไรเขาเลยไม่กดแล้วเขาทันไงแต่ถ้าถามว่าอีฉันน่ะ ตาไม่ได้ใส่แว่นเกิดกดเข้าไปนี่ก็แบบนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีคำเตือนจากแบงก์อยู่นะคะว่าแบงก์จะไม่ส่งอะไรให้เรากดลิงก์นะคุณผู้ฟัง แบงก์จะไม่ส่งอะไรให้เรากดลิงก์นะคะอ่ะก็ลองระวังเอาไว้อีกสักนิดหนึ่งนะคะแล้วคุณผู้ฟังก็ส่งมาบอกว่ากลโกงแบบใหม่ครับ ดีเจออมอ่ะพี่อ้อมอ่ะเนาะส่งข้อความบอกว่ามีการใช้บัตร ของ Apple เหรอ 94,000 บาท 94,000 บาทมาก่อนพอวันรุ่งขึ้นก็มีข้อความให้กดลิงก์เช็คยอดซึ่งมากับเบอร์ของ อีออนเหรอ คุณป้าโดนแต่โชคดีไม่ได้กดเพราะสั่งไว้แล้วว่าห้ามกดโดยเด็ดขาดอุ้ยขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆเลยค่ะทำไมมิจจี้เขาเก่งงี้วะเนี่ย เอาแรงบันดาลใจที่เก่งขนาดนี้ไปตั้งใจทำมาหากินฝั่งดีไหม เนาะ คือถ้ามีแรงฮึบฝั่งชั่วได้ขนาดนี้เอาไปใช้ฝั่งดีหน่อยสิวะโลกจะเจริญขึ้นมาเลยเอาจริง คุณผู้ฟัง พยายามไม่กดลิงก์เวลามันมาทาง SMS เนี่ยอ้อมก็บอกนะเตือนคุณผู้ฟังได้นะ เตือน แต่เอาจริงภาวนาให้ตัวเองไม่เจอเพราะกลัวเหมือนกันกลัวเผลอกดเหมือนกันเอาจริง เราไม่รู้หรอกวันนั้นเราอ่อนไหวหรือเปล่าคุณผู้ฟัง พยายามอย่ากดเวลาอยู่คนเดียว หาเพื่อนสักคนที่มีสติดีๆอยู่เป็นเพื่อนจะกดอะไรทำไมชีวิตทุกวันนี้มันดู รอดยากไปหมดเลยปะเนี่ย
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทร